คนไม่รู้เลยดิ
เอาละฮะวันนี้พวกเรามาที่วัดโสการามสมุทรปราการนะครับ
เอา
ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์
ดักปัดปัดอยู่
ไปนี่บ่
มันมีดอก
อันนั้นติดทะเลเด้
ก็เป็นวัดของ หลวงพ่อลีท่านพ่อลีนะฮะ
ไม่ไป นั่นนี่บ่
ลี่ฟานตัวนี้ นี่ลี่ฟาน
มันใหญ่กว่านี้เห็นบ่
นะครับเดี๋ยวพาไปนะครับ อยากให้ดู ความสวยงามของ
ยังขับรถยากบ่
การก่อสร้างนะฮะ ตอนนี้ก็ยัง เปิดให้เข้า เยี่ยมชมสักการะอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศ รอบนอกนะครับ แต่แดดมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปร่วมทำบุญด้วยกันครับ
ตอนที่เราจะเป็นการ
ทางนั้นก็จะเป็น วิหารสุทธิธรรมนะครับ โอ้ ครับความร้อน ไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับ ต้องเก็บรองเท้าไว้ก่อนนะครับ เก็บรองเท้า สำหรับวันนี้ก็เป็นโมเดลจำลองของ เจดีย์ที่อยู่วัดนะครับ เป็น
ไปหลังวัดไปหลังวัด
ภาพจำลองนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บรรยากาศการ ไหว้ ห้ามเสียงดังนะครับ เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะครับ
เราจะไปขึ้นไปอีกชั้นนะ
นี่คือบรรยากาศชั้นบนสุดนะครับจาก หอเจดีย์นะครับ ถ่ายไปยัง วิหารนะครับ ที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการของท่านพ่อลีนะครับ
ไปลงไป ลงไปดู
และสักการะบูชากันได้นะครับ เข้ามาก็ งดใช้เสียงนะครับเป็นเขตสงบ แล้วก็ให้วนขวานะครับ เป็นบรรยากาศใน เจดีย์นะครับด้านบนของเจดีย์
โอ้ท่านโอ้ท่าน ถ่ายย่ำลงมา ถ่ายย่ำลงมา ฟังซ้ำเอ้ย
มาแล้ววิ่งแข่งครับ4x100นะปล่อยตัวออกมาแล้วนะ
ปล่อยตัวลงมาแล้วผม
มาแล้ว โอ้โหนะ
ดิ้ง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 
ที่ไม่ได้กระโดดเลย
โอ้
เป็นพลอยใสนะอันดับหนึ่งแล้วก็น้องตามด้วยน้องเกดแล้วก็แนนแล้วก็ตามด้วยตีนะฮะ
ไฟใส่หอดก่อน
โอเคครับ
ตลกที่หายเลย
คลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้บุญรักษาแล้วก็ ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากโควิดแล้วขอให้โควิด ไปจากเมืองไทยไวๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ